ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเสริมเหล็กปลอกในคานนะครับ ครับก็ผมได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปลุงอุ๊ดช่างใหญ่ใจดีนะครับ ท่าน ทำคลิปเดินตรวจหน้างานนะครับ แล้วก็ แนะนำครับการเสริมเหล็กปลอก รับแรงแผ่นดินไหวนะครับ ก็ผมก็ลองนำมาเขียนเป็นภาพนะครับ ครับระยะเรียงของเหล็กปลอกในคานนะครับ ก็เราจะทำได้สองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยถ้าเรา ออกแบบรับแรงแผ่นดินไหวนะครับ มันจะเสริมเหล็กปลอกด้วยระยะ เอส ศูนย์ นะครับนะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือในกรณีที่เราไม่ได้เสริมแรงแผ่นดินไหวเนี่ย มันก็จะมีเคสของมันอยู่ นะครับผมเราจะเริ่มที่การออกแบบรับแรงแผ่นดินไหวก่อน ระยะ เอส ศูนย์ นะครับ เป็นระยะที่เราจะเสริม บริเวณจากขอบเสานะครับ วิ่งออกมานะครับ โดยระยะ เอส ศูนย์ เนี่ยเรา เราควรจะต้องใส่เท่าไหร่นะครับ โดยเมื่อเราคำนวณแรงเฉือนออกมาแล้วเนี่ยมันต้องการเหล็กปลอกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆเราอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงสี่เคสนี้นะครับถึงแม้ว่าแรงเฉือนจะไม่ได้ต้องการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เคสแรกก็คือ D ส่วนสี่ครับ ก็คือจากหลังคานจนถึงจุด center ของวัดลงมาถึง center ของเหล็กเสริมเนี่ยเนี่ยระยะ D ใช่ไหมฮะ ก็ใส่เป็น D ส่วนสี่ไปนะครับ หรือว่า แปด เท่าของเหล็กนอนนะครับ เหล็กนอนเราเท่าไหร่ สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า ก็ใส่ ครับ ข้อสามคือ ยี่สิบสี่ เท่าของเหล็กปลอก เหล็กปลอกเราเป็นเหล็กเท่าไหร่นะครับ เหล็ก หก มิล เก้า มิล เหล็ก ดี บี สิบ หรือว่า ดี บี สิบสอง นะครับ ก็ ก็เอาไปคูณ นะครับ อย่างที่สี่ก็คือไม่เกิน สามสิบ เซนครับ อ่า สี่เคสนี้เนี่ย เข้าเคสไหนน้อยสุดเนี่ย เราใช้เคสนั้น นะครับ ก็คือเคสไหนน้อยสุดเข้าเคสนั้น ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นประมาณ อาจจะเป็น D ส่วนสี่ control นะครับ เพราะมันจะน้อยมากๆ แต่ว่าก็แล้วแต่เคสด้วยนะครับ แล้วแต่ขนาดเหล็ก ขนาดเหล็กนอน ขนาดเหล็กปลอก ครับ ก็แล้วทีนี้เนี่ย เอส ศูนย์ เนี่ยเราควรจะเรียงออกมาเท่าไหร่นะครับ เขาก็มยผเนี่ยนะครับ โค้ดนี้เอามาจากมยผก็บอกว่าก็ควรจะต้องเป็นระยะ สอง เอช นะครับ จากขอบ จากขอบเสานะครับ ก็ ก็สมมติคานเรา H เนี่ยคือความลึกของคานนะ ถ้าคานเราลึก สี่สิบ เซนใช่ไหม สอง H ก็ แปดสิบ เซน ก็แอดออกมาทีเลย ทีแบบ เอส ศูนย์ เนี่ย ก็ ก็สมมติว่า D ส่วน C เช่นสมมติ D เรามัน D มันเท่าไหร่ D มัน สามสิบหก สมมติว่า อ่า สมมติ covering สี่เซนใช่ไหมฮะ คาน สี่สิบ D เป็น สามสิบหก สามสิบหก หาร สี่ เป็น เก้า เนี่ยครับ ก็เก้า แอด เก้า เซนออกมา ก็ทีเลยบริเวณ บริเวณจาก จากขอบเสานะฮะ มาที่ระยะ แปดสิบ เซนเนี่ย ก็จะเป็นระยะ เอส ศูนย์ ที ที ครับ แล้วก็พอกลางคานเนี่ยเขาให้บางลงได้แหละ เหลือ D ส่วนสอง อ่า ครับ จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเหล็กปลอกรับแรงแผ่นดินไหวนะครับ ในส่วนของอาคารทั่วไปนะครับที่เราใช้กันเนี่ยไม่ได้รับแรงแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย ก็แบ่งเป็น สอง เคสครับขึ้นอยู่กับแรงเฉือนเลย ถ้าแรงเฉือนไม่มีคำนวณออกมาแล้วไม่ต้องการแรงเฉือนใช่ไหมครับคำนวณแล้วไม่ต้องการ ซี วี เอส เนี่ยครับไม่ไม่ต้องการเหล็กปลอกเนี่ย เราก็ อ่าหรือว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ซี วี เอส ใช่ไหมฮะคือปริมาณเหล็ก ปลอกที่ต้องใช้เนี่ยน้อยมากๆ น้อยขนาดที่ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง เท่าของ ซี วี ซี นะครับแล้ว ซี วี ซี เนี่ยมันคืออะไร ซี วี ซี เนี่ยมันคือกำลังรับแรงเฉือนของคอนกรีตเนี่ยครับตามสูตรนี้เลย ศูนย์จุดห้าสาม คูณ square root FC prime นะครับคูณ B นะครับความกว้างของคานแล้วก็คูณ D ความลึกประสิทธิผลคำนวณแล้วปุ๊บได้กำลังรับแรงเฉือนของคอนกรีตใช่ไหมครับอ่ากำลังรับแรงเฉือนของคอนกรีตเนี่ยอ่าสมมติรับได้ เท่าไหร่ใช่ไหมฮะแล้วก็แรงเฉือนภายนอกเท่าไหร่เนี่ยเราเอามาลบกัน แล้วถ้ามันเกิด ซี วี เอส ขึ้นใช่ไหมครับค่าหนึ่งโอเคแสดงว่าเราต้องการเหล็กปลอก ถ้าไม่เกิดก็ก็ไม่ต้องการเหล็กปลอกอ่าถ้าเกิดต้องการเหล็กปลอกใช่ไหมครับแล้ว ซี วี เอส เนี่ยเกิดออกมาแล้ว มันค่าน้อยอ่ามันค่าไม่มากครับน้อย น้อยโดยสัดส่วน น้อยโดยที่อ่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง เท่าของ ซี วี ซี ใช่ไหมครับอ่ามันมันเข้าตามเคสนี้ปุ๊บเนี่ยเหล็กปลอกก็ไม่ต้องการ ถี่มากอะไรเงี้ยครับขั้นต่ำก็เลยจะ control ด้วยเนี่ยครับ D ส่วนสอง หกสิบ เซนหรือว่าปริมาณเหล็กขั้นต่ำก็คือ เอ วี คูณ เอฟ วาย แล้วก็หารด้วย สามจุดห้า บี ดับเบิลยู เอ วี ก็คือ ปริมาณเหล็กปลอกนี่แหละครับ ก็คือมีกี่ขาก็ก็เอาเอาเหล็กปลอกไปคูณ เอฟ วาย ก็ กำลังรับแรงดึงของเหล็กนะครับ แล้วก็หารด้วย สามจุดห้า คูณ หารด้วย สามจุดห้า ที่ไปคูณกับ บี ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู ก็คือ B ของคานนี่แหละครับ คานกว้าง ยี่สิบ เซน สามสิบ เซนอะไรเงี้ยครับก็ ก็มันก็จะได้ตามเคสหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้เคสหนึ่งแรงเฉือนมันก็จะบางๆ มันก็จะนะครับมันก็จะอยู่บริเวณกลางๆคานได้ถ้าเป็น uniform load ไม่ได้เป็น point load อะไรครับ เป็นคานยูนิฟอร์มทั่วไปเนี่ย เนี่ยมันจะไปเกิดตรงกลางคานแน่นอน ใช่ไหมครับ ส่วนทีนี้อีกเคสหนึ่งคือเคสสองก็คือเนี่ยเราคำนวณเหล็กปลอกเนี่ยมันเยอะมาก เยอะมากกว่า สอง เท่าของ ซี วี ซี แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าแรงเฉือนมัน น่ากังวลใช่ไหมครับเขาก็จะให้เสริมเหล็กปลอกที่ถี่หน่อยใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็น สอง เท่าของเคสหนึ่งเลย นะครับ ก็คือหาร สอง หาร สอง ของเคสหนึ่งเนี่ยก็คือเคสหนึ่งต้องการ d ส่วนสองใช่ไหมครับเนี่ยเคสสองเนี่ยมันต้องการแค่ d ส่วนสี่ ไม่ต้องการ d ส่วนสี่เข้าไปอีกใช่ไหมหารสองให้มัน strict ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ครับหกสิบเซนก็ตอนนี้สามสิบเซนใช่ไหมครับอ่า ตัวเหล็กขั้นต่ำก็เท่ากัน อ่านะครับแล้วก็เราก็เสริมที่ L ส่วนสามให้มันไปล้อกับ ตัวเหล็ก เหล็กเสริม extra รับโมเมนต์ของเราใช่ไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเคสหัวเสาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นเคสสองเพราะว่าแรงเฉือนมันเยอะ แต่ว่าบางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นเคสหนึ่ง control เพราะว่าแรงเฉือนก็ไม่ได้เยอะเป็นคานบางๆอะไรเงี้ย นะครับอ่าแล้วก็สังเกตว่าเคส สอง ของ non earthquake design นะครับ มันก็จะไปคล้ายๆกับ earthquake design ใช่ไหมเนี่ยที่เป็น D ส่วนสี่ control เพราะว่าแรงเฉือนมันเยอะ ใช่ไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้น ได้ ก็ ครับจะเป็นประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็น trick ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แค่ ผมก็จะดูตัวบนนะครับ D ส่วนสองกับ D ส่วนสี่เลย ถ้าแบบ คำนวณออกมาแล้วเออ อ่าอะไร อะไรแบบเนี่ยถ้าเป็นเข้าเคสหนึ่งปุ๊บผมก็ดูประมาณ D ส่วนสองว่าส่วนใหญ่แล้ว D ส่วนสองคนจะ control อ่าแล้วเป็นแผ่นดินไหวนะส่วนใหญ่ก็ D ส่วนสี่ control อย่างเงี้ยครับ โอเคแต่ว่าเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูครับเผื่อจะแบบได้เทคนิคของตัวเองได้ดีไซน์ หรือว่าตรวจสอบได้ไวขึ้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเอกสารไว้ในลิงก์ด้านใต้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ